สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ yaya ก็เข้าครัวมาทำขนมกินนะคะ ซึ่งเมนูวันนี้ก็คือ ขนมสาคูมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะ พอดีว่า yaya นะคะ เห็นมะพร้าวอ่อนลูกหนึ่งอยู่ในบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของใครค่ะ ก็เลยเอามาทำขนมกินซะเลย ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดของเรานะคะ ก็จะมีเม็ดสาคูค่ะหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็กะทิหนึ่งกล่องค่ะ หรือว่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าสี่ถ้วยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือหนึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนชานะคะ ซึ่งปกติแล้วค่ะ เขาจะนิยมใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แต่ว่าเอ่อที่บ้าน yaya ไม่มีค่ะ ก็เลยใช้แป้งข้าวเจ้าแทนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะนำเม็ดสาคูของเราไปเอ่อผ่านน้ำสักรอบสองรอบนะคะ แล้วก็พักไว้สักครู่นะคะ
ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็เทน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ลงไปในหม้อเลย แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ เราก็จะมาใส่สาคูลงไปค่ะ และตอนนี้ค่ะ น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่สาคูกันเลยค่ะ
ใส่สาคูลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนเรื่อยๆเลยนะคะ
ตรงนี้เราต้องคนตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คน เม็ดสาคูมันจะติดหม้อได้นะคะ และคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเม็ดสาคูของเราจะมีลักษณะใสเหมือนตากบนะคะ และตอนนี้ค่ะ เม็ดสาคูของเราก็ใสแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ และพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ จากนั้นค่ะก็คนให้เอ่อเนื้อมะพร้าวแล้วก็เม็ดสาคูเข้ากันนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องค่อยๆคนนะคะ อย่าคนแรงเกินไป เพราะว่าจะทำให้มะพร้าวของเราค่ะ เละได้นะคะ และก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเนื้อมะพร้าวและสาคูจะเข้ากันดีนะคะ และพอเข้ากันดีแล้วค่ะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็มาทำตัวน้ำกะทิกันนะคะ เราก็เทน้ำกะทิลงไปในหม้อที่เตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำเกลือแล้วก็แป้งข้าวเจ้าที่เตรียมเอาไว้ค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ค่ะ เรายังไม่ต้องเปิดเตานะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเตาจะทำให้ตัวแป้งของเราจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ มันก็จะไม่ละลายค่ะ เราก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าตัวแป้งจะละลายไปกับตัวน้ำกะทินะคะ และพอเราคนจนแป้งละลายแล้วนะคะ เราก็เปิดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปจนกว่าน้ำกะทิของเรานะคะ จะเริ่มข้นค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ พอน้ำกะทิของเราเริ่มข้นแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือหน้าตาสาคูมะพร้าวอ่อนของyayaนะคะ ต้องบอกเลยว่าหอมและน่ากินมากเลยค่ะทุกคน
และตอนนี้ค่ะ yayaก็ขอตัวไปกินขนมก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย